เรื่องเล่าสยองขวัญทั่วทุกมุมโลก ที่ถูกบันทึกไว้โดยวิดีโอที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ เรื่องราวลี้ลับชวนฉงนที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าแท้จริงในเนื้อหาที่ถูกบันทึกนั้นมีที่มาอย่างไร ทางเรื่องเล่าสยอง2นาทีได้รวบรวมเอาเรื่องราวสยองเหล่านั้นมานำเสนอต่อทุกท่านได้รับชมและติดตามกัน เรื่องราวที่นำมาเสนอในวันนี้จะเป็นเช่นไร ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลย
She's not even looking. She's drawing. What the hell's that? It's done. What is that? Ariana? Ariana? Are you okay?
Mabel pulled my hair.
Oh no. What was that? Sounded like it's coming from upstairs. What is that? I heard it again. It's coming from the attic. Give me the chair. Here, come here.